โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ เกม DreadOut อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ในส่วนของ part ที่ 3 แล้วนะครับ หลังจากที่เราสังหาร <laughs> ผีเด็กและโดนขโมยโทรศัพท์กับกระเป๋ามา แล้วก็จะเข้ามาสู่ห้องนี้นะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงต่อเราไปมั่วกันเถอะ เฮ้ย เจอเพื่อนว่ะ แต่ว่าขอลงนี่ก่อน เพื่อนเราครับไอ้ชื่ออะไรวะ มันมองบ่อน้ำ อะไรอะ เป็นไรเพื่อน เฮ้ย มีศพเหรอ เออเฮ้ย โดนตบ เฮ้ย อะไรวะ โดนไล่ว่ะ เอ้า เขาเรียกว่าอะไร เกมวิ่งก็มา โอ้โห เพื่อนเราแม่งข้างว่ะ น่าจะโดนสิง ลินดา ลินดา เข้าบ้านด่วน เข้ามา โอ้ ไม่น่าจะรอด มันต้องไปไหนวะ เรียบร้อย ลินดา ไม่รู้ว่าตายได้กี่ครั้งนะครับ แต่ภารกิจเลยผมไม่รู้นะว่ามันดูตรงไหนนะ เวลาที่เรามีภารกิจใหม่ขึ้นเนี่ย พอกดไปมันก็เหมือนไม่มีอะไรนะ เขาน่าจะทำเครื่องหมายไว้ข้างบน ให้เรารู้หน่อยว่าเราควรจะไปไหนทำอะไรอย่างเงี้ยบางทีต้องได้สืบหาเองอ่ะ บางทีก็มั่วนะ เข้ามันทุกห้องเลยบางจุด มาเริ่มตรงนี้ใหม่ละ ลินดา โกยเธอโยม นั่นก็วิ่งเร็วเลยนะไอเนี่ย เฮ้ย มันหลบไม่ได้เลยหรือไงเนี่ย โอเค ต้องเข้าไปนี้ ปึ๊บ เข้าไปนี้ ทางไหนวะ อ้อ โอ้ วิ่งชนเลย ไอ้บ้านี่ ทางไหนวะ ไม่รู้อะ ผมมั่วไปก่อนแล้วกัน โอเค เหนียวมาทางนี้ ไม่มีอะไรล็อกเหรอ ล่มก็ยังดีอะ เฮ้ย เรามีดาบ lightsaber ฟาดเลย มา ได้อาวุธแล้วครับ ตรงนี้ มันอยู่ตรงไหน อุ้ย พระจันทร์เต็มดวง ตรงนั้นมันอะไรวะน่ะ เหมือนรังนก โคมไฟหรือเปล่า ตีได้ไหม ไม่ได้ กล้องก็ไม่มีตอนนี้เราเลยไม่รู้ว่าผีเผลออะไรอยู่ตรงไหนเนี่ยนี่มีเทียนครับ น่าจะมีเบาะแสอะไรบางอย่าง แต่ตรงนี้คืออะไรวะเหมือนกรรไกรเลย อะไรครับเนี่ยพิธีกรรมอะไรครับเนี่ย อันนี้คืออะไรครับตุ๊กตา เจงล็อก <laughs> อันนี้จุด save เหรอ โอ้เหมือนจุด save เลยครับ แล้วก็มีอะไรเนี่ย เฮลอะไรก็ไม่รู้ สัญลักษณ์อะไรก็ไม่รู้นะครับ อันนี้มีเชือก หมดละไม่มีอะไร สำรวจตามหมู่บ้านแล้วกันนะเพราะว่าเราไม่เดี๋ยวตรงนี้มันมีแสงออร่ามา ตรงนั้นมีเหมือนตุ๊กตาหรือศพหรืออะไรผมไม่รู้ไม่แน่ใจศพมั้งนะ ตีหัวเลย มันถ่ายทำอะไรกันวะเนี่ย มีกล้องด้วย มีกล้องถ่ายตามมุมครับ อันนี้เป็นโอ้โหเมืองร้างเหมือนเรายิ่งเข้ามาลึกเรื่อยๆนะตอนนี้ อันนี้คือกำแพงโอเคน่าจะเข้าในบ้าน เอ้ย นี่เจอฟาดเข้าให้หักไปเลยล่ะ ต้องหนีแล้วใช่ไหมเนี่ย โดนสิงแน่ๆเลยครับเพื่อนเรา โอเคเอ้ยตก ยังไงต่อคานหลบข้างใต้เหรอ โอเคครับฉากมุดใต้ถุนบ้านก็มา โอ้ มีฉากตื่นเต้นด้วย โอเคลินดาค่อยๆไปนะลินดา ผมว่ามันต้องจำเราแน่ๆเลย <laughs> อ๋อสงสัยอ๋อไม้มันผุ ไปมันลงเราขึ้นครับ ไม้ผุ เพื่อนเราไม่เหมือนเดิมแล้วอะ เฮ้ยไฟอะไรอะ ไอ้ผีเด็ก เอาโทรศัพท์มา ไปรีบไปรีบไปก่อน มันเห็นเราไหม โอ้โห ต้องรอบเลนด้วยครับรอบนี้ เฮ้ยเชี่ยรีบขึ้นเลื่อนไปหน่อย โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ไม้ก็ผุพัง โอ้โห ไอ้นี่ ผมว่าได้วิ่งแล้ว ดูมัน เป็นผีไอ้เกาหลีไปเลย ต้องวิ่งใช่ไหม ต้องวิ่งใช่ไหม เตรียมกดแล้วนะตอนนี้ โอ้โห เพื่อนเราไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว โกยเธอโยม คือลิง <laughs> ยังกับลิงไงนี่ เอาละครับ ถึงเวลามั่วกันอีกแล้ว โอ้ย เหนื่อยแล้ว ไอ้นั่นก็วิ่งเร็วซะเหลือเกิน ทางรถไฟนี่วะ อุ้ย มันทำไมจุกไม่ได้วะ ยังไงก็ต้องโดนชนใช่ไหม ข้างบนนั้น นี่ไง ชนอีก เอื้อ อุ้ย ถึงพอดีว่ะ โดนบีบคอ เพื่อนเรามันโดนสิงแน่ๆเลย นี่ไง ตัวอะไรลอยออกมา เป็นวิญญาณนะครับ ผีอะไรก็ไม่รู้ แล้วเราขยับอะไรไม่ได้อะ ผีคนแก่ ผีผู้หญิงเหรอ ไปทำอะไรให้มันวะเนี่ย อ๋อ โดนชักใยครับ โอเค มันเข้าสิงอีกแล้วมั้งอะ เฮ้ย นั่นมันพี่บาวนี่ว่า โอเค ปิดทางแล้วครับ มาไม่ได้ เฮ้ย อย่าบอกนะ โอ้ย เรียบร้อยครับ เพื่อนเรา ไปแล้วหนึ่ง ต่อหน้าต่อตาเลยครับ ต่อหน้าต่อตาลินดาเลย ผีคนแก่นะ ไปลินดา เราก็ยังต้องก้าวเดินต่อไป โอ้น้องน่าจะเจ็บ โอ้ตรงนี้มีศพเต็มเลยครับ คือ ตอนนี้น่าจะจุกอยู่อะ วิ่งหนีมาแล้วก็ล้มกระแทกอะไรไปหลายๆอย่างนะ ค่อยๆไปลินดา โอ้โห ดูแลวข้างๆเป็นศพผู้คน มันเกิดขึ้นอะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เมืองนี้ไฟไหม้อะไรหรืออะไร ดูดิมีศพเต็มไปหมดเลยครับ อันนี้บนรถไฟนะครับเนี่ย โอ้ ไม่ไหวครับน้อง หมดแรงละ จากที่แบบมาทัศนศึกษานะครับ กลับมาติดแงกอยู่โรงเรียนนี่ครับ มือใครอีกแล้วนะ เฮ้ย อาจจะเป็นผีที่ดีก็ได้ เฮ้ย กล้องตัวใหม่ พร้อมกำไลข้อมือ กล้องโบราณครับ แต่ก่อนหน้านั้นเป็น กล้องสมาร์ทโฟน โอเค SLR กล้องรุ่นใหม่กด F เพื่อถ่าย กด Q เพื่อสลับอุปกรณ์และใช้ ลูกกลิ้งเมาส์เพื่อซูม อ๋อ ซูมได้ด้วยเหรอ อ๋อนี่ไง เอ้ย เอ้ย ซูมถ่ายได้ด้วยวะ กดแฟลช อ๋อ กดแฟลชได้ด้วย มันรวมร่างกันเหรอ นี่ อะไร กลัวที่ไหน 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 โห มันมาใกล้เกิน เฮ้ย อะไรวะ เอาตายเฉย กล้องแฟลชใหม่แทนที่จะ อานุภาพรุนแรงขึ้นหน่อย <laughs> อย่างว่านะกล้องโบราณ เดี๋ยวไปใหม่เอา เหมือนไกลกว่าเดิมไปเรื่อยอ่ะตอนเนี้ย เดี๋ยวผมตัดไปตรงมีแสงเลยแล้วกัน โอเค กลับมาอีกครั้งหนึ่ง โห เริ่มตรงนี้ครับ นี่ มา พร้อมมากรอบนี้บอกเลย รัวชัตเตอร์ headshot ไม่ได้ถึงอ่ะ บอกเลย รัวชัตเตอร์แบบยาวๆ โอเค แม่ กล้องชั้นแรงนะเฟ้ย กล้องใหม่ ซูมได้ด้วย เจ๋งว่ะ ให้กล้องเรา นี่ไงกระเป๋าเรา เสียงตึกตึกตักตัก อย่านะเว้ย กระเป๋ากระเป๋ากับโทรศัพท์เราโอเคกระเป๋าของลินดา กระเป๋า อ๋อแล้วเราเปลี่ยนเป็นกล้องธรรมดาได้ด้วย โอเค อันนี้คือแหวน อ๋อ แหวนของเรา เราต้องดูผ่านกล้องเราเหมือนเดิม กด Q นะเพื่อสลับกล้องนะครับ ทำไมไปไม่ได้วะหรือว่ากำแพงอีกแล้วอ๋อ ข้างนี้มันมีทางไปต่อ เอา โผล่มาในเนี่ย โผล่มาในถ้ำอะไรก็ไม่รู้อะ เช้าแล้วไก่ขัน พระอาทิตย์กำลังขึ้นเหรอ แต่ไม่พระจันทร์ยังเต็มดวงอยู่นะ เฮ้ยใกล้จะเช้าแล้วครับแดดมา เฮ้ย เดี๋ยว อะไรทำไมมีสาวสวยสองคนนี้มายืน เฮ้ยน่ารักด้วยนะเนี่ย แฝดสอง คุณคือใคร สวัสดีครับ ใครอ่ะ น่ารักจังเลย ที่นี่คืออะไรอ่ะ เมืองลับแลหุย โอ้โหสวยจังเลย <laughs> อันนี้คือ ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ยโอ้โหดูดิขาวๆทั้งนั้นทุกคน อืม ว้าว มีหมอลำซิ่งให้ฟังด้วย เอ๊ะถ่ายเป็นที่ระลึกครับ เราคิดซะว่าเรามาท่องเที่ยวนะครับ อืม แต่ว่าหน้าตาเหมือนกันนะนึกว่าแฝด ปึ๊บ โอ้โห อย่างสวย เดี๋ยว <laughs> ว่าแต่เราจะไปไหนเนี่ย แต่ทางนู้นเหมือนมีทางไปนะครับนะ นี่คือ อนุสาวรีย์อะไรก็ไม่รู้นะครับ ตรงนี้ขึ้นออร่ากันละ อันนี้ของเส้นเหรอครับเนี่ย มีของเส้นเยอะแยะเลย ต้องจุดไฟเหรอ ต้องทำอะไรวะเนี่ย อันนี้มีเหมือนงู เฮ้ย หรือนี้เหรอ นี่ไง นี่ไง นี่ รวมกันให้เป็นรูปร่างอย่างนี้หรือเปล่า แต่ว่า หรือว่าต้องใช้กล้องนี้วะ ต้องยังไงอ่ะ ไม่เข้าใจ แต่มาตรงนี้แล้วเสียงเพลงเงียบนะครับ โอ้โห น่ารักทุกคน ทุกนาง แต่ปัญหาคือจะไปยังไงต่อ โอเค เดี๋ยวคลิปมันจะยาวครับ เดี๋ยวผมขอตัดจบอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ใน คลิปหน้า ดีไหม <laughs> ทิ้งท้ายด้วยภาพสวยๆนี้แล้วกันครับ แจ๊ะ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในภาคต่อไปกันนะทุกคน